เรื่องด้วยพูดง่ายเลยว่าลูกเมียเนี่ยเอาคุณลุง จากอยุธยาแล้วก็อยู่อำเภอบางบาลแล้วก็มาทิ้งไว้ในย่านสะพานใหม่พหลโยธินห้าสิบสองซอยเอสเด็กฮะแล้วปรากฏมาหาน้องชายเนี่ยพูดง่ายๆเลยว่า น้องชายเนี่ยตายฮะ แล้วก็มีครอบครัวพมรเนี่ยครอบครัวอะไรนะ
ศรีพินิจครับ
ศรีพินิจประสานผมมาครับวันนี้ผมก็ได้ประสานไปทาง น้องพมหรือพี่พมทุกท่านหรือที่มาเยือนผมเนี่ยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั่วประเทศตามนโยบายของรัฐบาลหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงของมนุษย์แล้วก็ผมก็ประสานไปที่ท่านธนกิจฮะเมื่อเช้าก็โทรคุยกับท่านธนกิจแต่ไม่รู้ท่านธนกิจบอกผมว่าเดี๋ยวจะประสานพมผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้มารับคุณลุงครับไปอยู่ที่คุณลุงอยู่ในในหน่วยงานของพมที่เรียกว่าผู้สูงอายุครับตอนนี้เจ้าที่เนี่ยก็เดินทางมาถึงแล้วเดี๋ยวอะไรเจ้าที่ก็ประสานนะก็พาคุณลุงเข้าไป อยู่ในที่ที่คุณลุงอยู่ครับเช่นผู้สูงอายุครับก็ผม ในนามจากทีมครับจากทีมสะพานใหม่ พูดง่ายทีมงานเพจสายไหมต้องรอดนะก็ขอขอบคุณพมและพี่น้องประชาชนและปปลสายไหมณโอกาสนี้ต่อไปครับขอบคุณเจ้าที่พมทุกท่านนะครับ โอเค ถ่ายในรถไง
อืมเขาถ่าย